ถ่ายไปก่อน ให้ส่งลาซาด้าก่อนถ้ามันบ่ตรงปก เปิดออกมาเป็นกระจังเบี้ยนมันสิว้าย ขาหมีก็มีตัวนี้แหม ขาหมี
เราผิดช่องแล้วสิ
อืม
อ่านแล้วไปมึงอ่ะ
ขาหมีนะนี่ KBZ YouTube ช่างประจำคุณเหลืองครับ แต่สมัยอันพ่อข่อยขี่อยู่นั่นกระจังหน้ารุ่นที่แกะอยู่นี่ หาบ่มีเลยเด้ <laughs> หาบ่มีเลยเลยได้ใส่อันนี้ เดี๋ยวนี้บริษัทเขาเฮ็ดดีว่ะ โครเมียมเด้ ข้างหน้า
สมดุล
แต่ว่ารถข่อยก็ว่ารถหน้าตารถมันต้องหล่อไว้ก่อนเด้ <laughs> ติ บังเอิญบังเอิญเป็นหยังก็
เอาถอยไปก็ได้ก็ได้ครับ
ถอยอีกเนาะมันขาหมีว่ะ
พูดพูดไปพูดก็ได้พุ่น
นี่
เปิดเปิดฝากระโปรงเนี่ย
ใส่กระจังหน้าครับ เหลืองเนาะ เหลืองม่งเลยครับบัดนี้ มีที่ใส่จั่งใด <coughs> ยี่ห้อมันบ่ทันได้มีมาติด อันนี้เฮ็ดเป็นจั่งซี้วะ คือมันมักอั่นสายอั่นเคเบิลไคติ <laughs> หัดหัดเคเบิลไคไว้นำก็ดี
บ่เข้ากันอยู่บ่ได้
ใส่น็อตอันทะเบียนให้นำแหน่เด้อ อั่น มันจั่งคือได้วะ
ลงไป
กันชนจั่งซี้ที่เราหาแนวมาขัดมันสิเหลี่ยมคืนบ่นี่ อือ อือ ยามเดินเบามันมักดิ้นพวกหมู่นี้ นี่ก็ดิ้นเด้อ เอิ้นจั่งซี้นะ
บ่ใส่น็อต
นำขอบมันดิ้น เด้งนิ่งติ๊ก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 อยู่ เขาก็ใส่พอ อั่น ออกมาจากอู่เขาได้เนาะ จั่งซี้มีบ่นี่
ไว้ นี่แหล้ว
มันบ่ดังติเนาะ
มัว
เออดังเขาจั่งสิดัง คือมันมัก อั่น สาย อั่น เคเบิลไทติ <laughs> หัดหัดเคเบิลไทไว้นำก็ดี ใส่น็อต อั่น ทะเบียนให้นำแหน่เด้อ คือได้วะ กันชนจั่งซี้ที่เราหาแนวมาขัดมันสิเหลี่ยมคืนบ่นี่